ให้ หยอดโคนนะครับ เราจะสาธิตหยอดโคนนะครับ ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งนะครับ หยอดโคน นะครับ หยอดโคนต้น ไม่ว่ายางพาราหรือทุเรียนนะครับ เราจะ มีการหยอดโคน นะครับ ง่ายๆนะครับนำ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งเนี่ยนะครับ เทใส่ขวดน้ำแล้วก็เจาะ เจาะรูนะครับ ทำแบบ ง่ายๆเลยประมาณนี้พอละ นะครับทุกยี่สิบเอ็ดวันนะครับถ้าดินเหนียวก็นานหน่อยได้ยี่สิบเอ็ดวันเดือนหนึ่งแต่ถ้าดินทรายก็ทุกสิบห้าวันนะครับเขาจะได้มีสารอาหารเพิ่มขึ้นแล้วก็ ดินมีการ ละลายให้แก่ต้นพืชได้มากขึ้นธาตุอาหารครบถ้วนมากขึ้นนะครับนี่นะครับต้นทุเรียนแบบนี้นะครับเราก็หยอดหยอดโคนไปเลยนะครับ ส่วนทุเรียนส่วนใหญ่นะครับ บางสวนมี ยี่สิบเก้าต้นนะครับ ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง สี่ขวด นะครับตลอดฤดูการเก็บเกี่ยวเลย ได้ประมาณหก หกแสนบาทนะครับ แล้วก็มีอีกสวนหนึ่งก็ ทุเรียนออกปีแรกนะครับเป็นเป็นทุเรียนอินทรีย์ นะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งนะครับ ปีแรกก็ออกมา ประมาณบวกลบสิบกว่าไร่นะครับ ได้ประมาณเจ็ด เจ็ดล้านนะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ทำให้ ได้เงินล้านทำให้ทุเรียน เติบโตเร็ววิธีใหม่ครับวิธีนี้คือ ขอนำเสนอเพราะว่ามีการทดลองกับปาล์มน้ำมันมาแล้วที่จังหวัดพัทลุงสองปีนะครับหยอดโคนทำให้ ปาล์มน้ำมัน ออกผล นะครับ ตัด ทุกสิบห้าวันทุกสิบสี่วัน นะครับจะเร็วมากกว่า ที่ไม่ได้หยอดนะครับผลผลิตเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ไอ ดี ไลน์ R เล็ก D เล็กนะครับสวนห่มดินแถบ แถบนี้นะครับก็ไม่มี ทุเรียนให้ผลผลิตเลยนะครับ สวนห่มดินที่นี่นะครับที่ระยอง ให้ผลผลิต ได้อย่างน่า ภูมิใจนะครับและเป็นที่น่าแปลกใจสำหรับ เกษตรกร แปลงข้างเคียงนะครับ มีการใช้ สาร แพคโคนะครับ มีการใช้ ระบบการ ปลูกแบบ วิชาการนะครับ แต่ สวนอื่นไม่มีผลผลิตนะครับ สวนห่มดิน จึง ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง มาอย่างยาวนานไม่ต่ำกว่าสามปี นะครับประมาณห้าปี จึงได้รับการคัดเลือกให้เป็นศูนย์ เรียนรู้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ สวนห่มดินทุเรียนระยองนี้เป็นของอบต.หนูนะครับที่ท่าน อาจจะรู้จักนะครับ เชิญ สอบถามโทรตามเบอร์ได้เลยนะครับ เบอร์ที่ขึ้นหน้าป้ายนะครับ ก็จะมีการแนะนำให้ท่านผู้ชมผู้สนใจ นัดแนะมาดูสวนหรือสอบถาม ข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์สำหรับท่านนะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับมีจัดจำหน่ายที่นี่นะครับ ที่สวนห่มดินทุเรียนระยองนะครับ ก็มี ง่ายๆไม่ต้องไปส่งไปรษณีย์ให้ยากนะครับขับรถมาเลยนะครับคนแถวนี้ก็ รู้จักดีนะครับก็แวะเวียนมา สำหรับวันนี้ผม Dr. Gon ได้ กับทีมงานทำการติดป้าย เรียบร้อยละนะครับเดี๋ยวก็ต่อไปก็ท่านก็มาชมของจริงดูนะครับ เดี๋ยวก็คงจะกลับกรุงเทพเลยนะครับ สวัสดีครับ ต่อไปนี้จะเป็นการทดลองนะครับทดลอง การหยอด อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ที่โคนต้นทุเรียน ที่ผ่านมานะครับก็เป็นเพียงฉีดพ่นแล้วก็ ใช้ในระบบน้ำ แต่ครั้งนี้ครั้งพิเศษนะครับเนื่องจาก ต้น พืชต้องอาศัยรากนะครับ
อือฮึ
รากถ้ามีเชื้อ สะสมเชื้อรา อยู่ในดินก็จะทำให้ลำต้น มี การทำลายของเชื้อราได้แต่ถ้าเราหยอดโคนนะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ บีบไปง่ายๆแบบนี้ครับ
อืม
แค่นี้เองนะครับ หลังจากที่ตัวนี้ลงไปน้ำสปริงเกอร์จะ พาลงไปเอง
ครับ
บริเวณนี้ก็จะ เริ่มเริ่มมีพื้นที่มี ปฏิกิริยา นะครับเพิ่มเติม เขาจะมีการ เพิ่มทวีคูณของจุลินทรีย์ในเขตรากให้เพิ่มขึ้น
อือฮึ
ธรรมดาถ้าตรวจพบมีการใช้เคมีด้วยก็จะประมาณสิบยกกำลังสามนะครับ
อือฮึ
ก็ พูดง่ายๆว่าจะจะกลายเป็นสิบยกกำลังเจ็ด ถ้าเปรียบเทียบเป็นหน่วย ร้อยละก็คือจากหนึ่งร้อย กลายเป็นล้าน
เป็นล้านเลย
เป็นสิบล้าน
อืมโอ้โฮ
ครับ
พอพอเป็นสิบล้าน
ค่ะ
สิ่งมีชีวิตเล็กๆเนี่ยเขาก็จะตายลงไป
ค่ะ
สามวันบ้างสามชั่วโมงบ้าง
อืมอือฮึ
สาม สิบห้าวันบ้างนะครับ พอเขาตายลงไปปุ๊บผนังของเขาก็จะเป็นอาหารของ
ของพืช
พืชอีกครั้งหนึ่ง
ของพืชอะฮะ
อือฮึ
นะครับ เขาเรียกว่าอินทรีย์คาร์บอน
อื้อ
นะครับ
ค่ะ
ฮือ
อันนี้เขาเรียกอินทรีย์วัตถุนะครับ
อะฮะ
Organic Matter โอ เอ็ม นะครับ ก็จะทำให้ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส จาก สิ่งที่แข็งๆเนี่ยจะเป็นฟอสฟอรัส
อือฮึ
นะครับ สิ่งที่เขียวๆจะจะเป็นพวกสังกะสีอะไรเงี้ย
ครับ
เขาก็จะละลายลงไป
อืม
ในในในการพ่นนะครับ พ่น อ่าก็จะทำให้ อ่าสสารเหล่านี้ ก็เรียกว่ามีการละลายเข้าไปในน้ำในความชื้นแล้วเข้าไปในในอนุภาคดินนะครับส่วนส่วนตัวนี้ จะเพิ่มบ้าน บ้านให้จุลินทรีย์นะครับทำให้ เขาเรียกว่า รากมีเพิ่มขึ้นยาวขึ้น แล้วมี เขาเรียกว่าการละลายดินได้ดีขึ้น
ค่ะ
อือฮึ
แสดงว่าอย่าง
สลาย
ค่ะ
ได้ดีขึ้น
อย่างงี้ก็คือเหมือนมีอาหารเพิ่มขึ้น
มีมีอาหารเพิ่มขึ้นแน่นอน
อือฮึ
เพิ่มขึ้นค่ะ
ธรรมดาถ้ามี สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินเนี่ย รู้สึกโปรตีนเขาจะเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ
อือฮึ
เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
อืม
โดยที่ว่า สารอาหารเหล่านี้เขาจะสร้างอยู่ตลอดเวลาต่อเนื่อง
ค่ะ
เป็น ไม่ขาดช่วง
อือฮึ
อ๋อ
แต่การให้ปุ๋ยเนี่ยเขาจะขาดช่วง
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
พอหมดฤทธิ์สารออกฤทธิ์เนี่ย พอขาดช่วงปุ๊บก็จะช็อกนิดนึง
ค่ะ
ใบอาจจะเหลืองนิดนึง
อ๋อ
อือฮึ ๆ
แต่ต่อไปเนี้ย ใบจะเขียวตลอดเลย
ค่ะ
อืม
เพราะว่า
ก็คือ
ยี่สิบเอ็ดวันเราจะ
ค่ะ
หยอดทีหนึ่ง
อ่ายี่สิบเอ็ด
อือฮึ
วันครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือสารตัวนี้ เขาจะ ยี่สิบเอ็ดวันเนี่ย สิบห้าวันเขาจะเอาไปใช้ได้
อือฮึ
ค่ะ
และแสดงออกมา ว่า เอาไปใช้อะไร
อืม
นะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะคง คงสภาพคงที่ ยี่สิบเอ็ดวันคงที่ พอ คงที่แล้วเราก็เริ่มใหม่
ค่ะ
เอาไปใหม่
อือฮึ
เพราะฉะนั้นจะทำให้ ช่วยไม่ให้พืชขาดธาตุอาหารด้วยประการหนึ่ง
ค่ะ
ประการสำคัญก็คือช่วยให้รากไม่เป็นโรครากเน่าโคนเน่า
อืม
ก็คือเหมือนเสริมภูมิคุ้มกันไปด้วยในตัว
ใช่แล้วก็ เป็น ลักษณะ พร้อมเสมอที่จะ ย่อยสลายหรือว่าแตกตัวปุ๋ย
ค่ะ
ที่เราใส่ นะครับปุ๋ยที่เราใส่ลงไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะแตกตัวออกมา
ค่ะ
ได้ทันที โดยที่ว่าไม่รอ
ค่ะ
แต่ธาตุอาหารบางตัวย่อยยากรออยู่นั่นก็กลายเป็นกรดอย่างเช่น ตัว พี
ค่ะ
ฟอสฟอรัส
ค่ะ
อือฮึ
ถ้าถ้าฟอสฟอรัสมีมาก นิ่งซัลเฟต นะครับ ก็จะกลายเป็นกรด ดินเป็นกรด
ค่ะ
พอดินเป็นกรดปุ๊บรากก็จะเน่าเพราะว่า รากจะถูกกรดละลาย นะครับ
ค่ะ
เรื่องโรครากเน่าโคนเน่าก็จะ หมด
หายไปอ่าฮะ
คลายกังวลไป และอีกอย่างหนึ่งนานไปนานไป สารสีเขียวสีดำตรงนี้จะหาย
อืม
จะเหลือแต่เนี่ยเขาจะเบ่งเบ่งเบ่งเปลือกออกมาเป็นสีน้ำตาล
อ่า
สีน้ำตาลแบบนี้
อืม
นะครับ
เนี่ยค่ะ เนี่ยแบบนี้
ต่อไปก็จะกลายเป็นแบบนี้
อืม
นะครับที่โคน
อ่าครับ
แต่ถ้าความชื้นเยอะให้ให้น้ำเยอะหน้าฝนก็อาจจะเป็นบ้างนิดหน่อยแต่ว่าโดยรวมแล้วจะไม่เป็นที่พักของเชื้อรา
ชลา
บางทีถ้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันก็จะเป็นราสีชมพูมั่งฟิวซาเรียมมั่งโรครากเน่าโคนเน่าบ้าง
อือฮึ
ค่ะ
อ่าใบจะร่วงเหลืองลงมาก็ขยายตัวก็ จะเป็นอุปสรรค ใน ในการที่แบบ อายุไขก็จะสั้นลง
อือฮึ
เพราะว่าเราปลูกมา ตั้งนาน
ค่ะ
มาตายไปเงี้ยใช่ไหม
เสียดายมาก
ใช่ใช่เสียดาย
โอ้เสียดายมาก
อ่า สวนสวนส่วนใหญ่เคยเห็นไหม
ค่ะ
ต้นใหญ่ๆก็ยืนตาย
ครับใช่
ใช่ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ คือจริงๆ
ครับ
เป็นปัญหาของ ของทาง
ของชาวสวนเลยอ่ะอ่า
ทางนี้เลยอะค่ะตอนเนี้ยคือช่วง
ครับ
สองสาม ปีที่ผ่านมาเป็นกันเยอะมากค่ะ
นี่แหละครับเราจะทดลองให้ท่านผู้ชมเห็นต้นนี้แล้วเรามีการปักป้าย
อืม
ศูนย์เรียนรู้เกษตร อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ ก็มีการทดลองอาจจะมีการตัดแต่งบ้าง
ค่ะ
อาจจะมีการใช้แหนแดงบ้างอาจจะมีการหยอดโคน อาร์ดีบ้าง
อ่าดีอ่า
ก็แล้วแต่ คลิป ที่เราจะ ตั้งประเด็นการทดลองไป
ค่ะ
เราก็จะติดตามว่ามันเป็นยังไงให้เห็นกับตา
อืม
ค่ะ
อืมฮึ
เดี๋ยวเจ้าของสวน แนะนำตัวแล้วก็ประสบการณ์ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งสักนิดหนึ่งอ่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
นี่ครับ
ค่ะ
ถือ
อ๋อ
อ่า
ยกให้เลยครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมาช่วยช่วย
อ่าคุณอ้อยใจ
ค่ะ
นี่ก็ ศิษย์เก่าเกษตรศาสตร์
อ๋อค่ะ
ครับครับ
ก็จริง ใช้ตัวนี้มาน่าจะประมาณ สามสี่ ปีได้แล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ จำ จำ อาจจะจำเวลาได้ไม่แน่ชัด
ครับ
ค่ะ แล้วก็ประสบการณ์ที่ได้ก็ดี รู้สึกดีกับตัว อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง มากๆ ดีขนาดไหน ดีขนาดว่ายอมเป็นศูนย์เรียนรู้เลยค่ะ
ครับ
ยอมให้มาทดลองได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าคือเราเห็นผล เราใช้แล้วเราเห็นผลแล้วเรารู้สึกว่าเราอะอยากบอกต่อ อยากให้เกษตรกรทุกท่านเนี่ยได้ใช้ของดีๆ
ครับ
ซึ่ง ซึ่งถามว่าราคาแพงไหม ถ้าเทียบกับปริมาณแล้วไม่แพงเลยค่ะ ใช้น้อยมาก อย่างอย่างที่ท่านดรทำให้ดูอย่างเงี้ย ใช้แค่ไม่กี่ซีซีเองค่ะ ต่อหนึ่งต้นต้นขนาดนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาติดตามผลกัน อนอกจากหยอดตรงนี้แล้วอ่ะที่สวนเนี่ยจะใช้ฉีดพ่นตลอด
ฉีดพ่น
ซึ่งผลที่ได้เนี่ยก็คือหนึ่งในเรื่องการรักษาป้องกันโรคอย่างหนึ่งมันก็เหมือนเหมือนเหมือนถ้าเรียกก็คือเป็นการเขาเรียกเชิงป้องกันนะคะการบำรุงรักษาเชิงป้องกัน คือเราไม่อยากให้ ต้นไม้เราป่วยแล้วถึงเราค่อยรักษา เราอยากแบบว่าแบบเฮ้ยเราดูแลรักษาบำรุงเชิงป้องกันเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายน้อยกว่า เพราะว่าอันนี้ก็มีประสบการณ์ตรงว่า เวลาต้นไม้ป่วยนะคะกว่าจะรักษาหายได้แต่ละต้นเนี่ย คือหลายคนบอกเลยว่าเฮ้ยตัดทิ้งดีกว่า แต่ด้วยความที่เราเป็นคนรักต้นไม้เนี่ย คือต่อให้มันเหลืองจนแบบรู้สึกว่าโหยมันไม่มีทางรอดแล้วเนี่ย เราก็อยากจะรักษามันเพราะอะไรเพราะต้นไม้ต้นใหญ่ๆโตๆเนี่ย เวลาเขาฟื้นมาแล้วเนี่ย มันใช้เวลาน้อยกว่าที่เราจะปลูกใหม่นะคะ อย่างเช่นต้นอายุสิบปีอย่างเงี้ยผลผลิตอะ ต้นหนึ่งเอาเกือบเกือบร้อยลูกต้องบอกอย่างนี้ กับการที่เราปลูกใหม่เนี่ยปลูกใหม่กว่าจะได้ถึงร้อยลูกอะอย่างเราบอกว่าปีที่สี่เราได้ยี่สิบลูก ปีที่ห้าเราได้ห้าสิบลูก กว่าจะปลูกใหม่แล้วได้ถึงขนาดนั้นอ่ะมันใช้เวลายาวนานมาก เพราะฉะนั้นน่ะก็เลยอยากให้ เกษตรกรทุกท่านน่ะลองมาใช้วิธีเขาเรียกว่าบำรุงรักษาเชิงป้องกันกันดูค่ะ เพื่อลดอาการป่วยของต้นให้ต้นของเราแข็งแรงอะค่ะ
สวนอยู่ที่
ค่ะสวนสวนของของเราเนี่ยตัวอย่างของเราสวนเนี่ยอยู่ที่อ่าหมู่เจ็ดนะคะตำบลเขาแก้วอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะ ถ้า มามาจากถนนสุขุมวิทเนี่ยเราจะวิ่งตามถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์เจ็ดค่ะ แล้วเข้ามาถึงเขาเรียกว่าแถวนี้เขาเรียกว่าอ่าคลองเหล็กบนนะคะ อยู่อยู่ผ่านแยกตะพงมาประมาณ อ่าสี่กิโลค่ะ
เข้าไม่ถูกโทรถาม
โทรถามได้เลยค่ะ หรือว่าอ่า search จาก Google ก็ได้ค่ะ เป็นก้าวตะวัน farm เขาแก้วค่ะ
สวนอะไรสวนเจ๊อ้อย
ไม่สวนก้าวตะวัน
เบอร์
farm เขาแก้วนี่แหละ
<laughs> เบอร์ติดต่อเบอร์
ค่ะ เบอร์ติดต่ออ่ามีศูนย์แปดหนึ่งนะคะห้าหกหกแปดศูนย์หกสามค่ะ อ่าแล้วก็จะมีอีกเบอร์หนึ่งก็คือจะอยู่ที่ป้ายค่ะอือฮึก็ศูนย์แปดหนึ่งห้าหกแปดศูนย์หกสามก็ยังคงใช้ได้ค่ะ ใช้ทั้งสองเบอร์ค่ะ
พี่ด้วยครับ
หึ
แนะนำ
<laughs> คนคนนี้ไม่ค่อยได้อยู่ค่ะ
อ๋อ <laughs> ไม่ค่อยได้อยู่
ค่ะ
ผมเป็นผู้ช่วยครับผู้ช่วย
ผู้ช่วย
อ๋อ
ผู้ช่วย
ครับผม
โอเคเป็น
อ่าฮะ
ค่ะ
ผู้ช่วย
อ่าฮะ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ เอ่อถ้าถ้าจะแนะนำต่ออีกนิดนึงได้ไหมคะคือจริงๆ
ได้ได้ครับ
อ่า
เนี่ยช่วงนี้เนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
หลายๆอ่าเนื่องจากเราอากาศร้อนแล้วก็แล้งนะคะ หลายๆสวนก็จะขาดน้ำกัน ขาดน้ำตรงเนี้ยเป็นช่วงที่เรากำลังแบบเร่งให้ขยายผลนะนะคะ ให้ลูกมันโต จะบอกว่า RD สองห้าห้าหนึ่ง เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยขยายผลได้ อยากให้ลองเอาไปใช้กันดู เพราะอันเนี้ยใช้แล้วก็ได้ประสบการณ์ตรงมาละ จากลูกที่แบบไม่ค่อยโตไม่ค่อยขยาย พอเราใช้ตัวนี้ฉีดพ่นนะคะ จะอัตราการขยายจะเร็วขึ้นกว่าเดิม
อืม
แล้วก็มีผลใหญ่ขึ้นค่ะ
อืม
ประมาณสิบถึงยี่สิบ
น้ำน้ำหนักดี
ซีซีต่อน้ำยี่สิบ
ใช่ค่ะ
ลิตร
ค่ะค่ะใช่
อืม
ฉีดพ่นที่ผลเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
และหนามจะเป็น หนามไม่ฐานไม่ห่างเนาะ
ไม่ไม่ห่างค่ะ สวยค่ะ สวย ผิวสวยเลยค่ะ
อืม
เดี๋ยวคือถ้าใครสนใจอ่ะมาดูได้
แม่ แม่ค้าชอบเลย
ใช่ ใช่ ค่ะ
นะครับ สรุปสารตัวนี้นะครับ แนะนำล่าสุดก็คือใช้ ใช้หยอดที่โคน นะครับ เกษตรยุคใหม่
อ่ะ
ยุคนี้และได้ผลจริงแล้วก็ใช้พ่นนะครับ
เอ๊ะดอกเตอร
ใช้พ่นแล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้ ในระบบน้ำได้นะครับ ทำให้ลดต้นทุน ต้านทานโรคและแมลง และได้ผลผลิตข้อสำคัญนะครับคือประหยัด ทุเรียนได้หกแสน ใช้ RD สองห้าหนึ่งไปสี่ขวด เคยมีคน <laughs> เคยมีคน นำมาใช้ได้จริง
ค่ะ
อันนี้ก็แนะนำให้หยอดโคนไปละนะครับ ต่อไปก็มันก็ หยอดโคนนี่อาจจะเปลืองสักนิดนึงนะครับต้นละบาทกว่าๆหรืออาจจะถึงสองบาท นะครับแต่ทุเรียนสร้างเงินให้เราตั้งสองหมื่นนะฮะ
ค่ะ
ก็น่าจะให้เนาะ
เออ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดวันให้ บาทสองบาท
เออ
นะครับ ก็น่าจะจะจะ คุ้มค่าต่อการลงทุนนะครับ และเรามาดูกันว่าต้นที่เราหยอดเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวถ้ามาถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับจำเบอร์ไว้
มีมีมียืนยันค่ะ
มีมีเบอร์มี
มีเบอร์
เบอร์
เบอร์ต้น
ยืนยันค่ะยี่สิบ
เบอร์
ยี่สิบค่ะ
เบอร์ยี่สิบ
เบอร์ยี่สิบ
ค่ะ ยี่สิบ ไม่ใช่ยี่สิบทุกอย่างนะคะ ต้นที่ยี่สิบ
เราเรามาดูลักษณะใบว่าจะหนาขึ้นไหม
ค่ะ
อ่า
แล้วจะมาดูว่า ความอุดมสมบูรณ์ที่ที่เปลือก อยู่ เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี